สวัสดีค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีดังนี้ค่ะ
วันนี้พบ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงสองร้อยสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยเจ็ดสิบสอง คุณภาพอากาศในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนล่างอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยมีเพียง สอง จังหวัดเท่านั้นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบจุดความร้อนสะสมของดาวเทียมระบบ เวียส พื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือในวันนี้พบ สองร้อยห้าสิบแปด จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด จุด เขตสปก เก้า จุด ป่าสงวน เจ็ดสิบสอง จุด พื้นที่เกษตร สิบสาม จุด ชุมชนและอื่นๆ สาม จุด ซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมาถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จุด โดยในปีนี้พบมากที่สุดคือจังหวัดเชียงใหม่ เจ็ดสิบเจ็ด จุด และจังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่สิบเก้า จุด ส่วนการปฏิบัติงานประจำวันนี้ พลตรีธนพลโกสัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่สาม ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า มอบหมายให้หัวหน้าส่วนปฏิบัติการและรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมกับคณะทำงานด้านยุทธการที่ได้มาตรวจเยี่ยมในพื้นที่กองทัพภาคที่สาม เพื่อรวบรวมวิเคราะห์ติดตามประเมินผลและให้ข้อเสนอแนะงานด้านธุรการตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา โดยมีพลเอกสุประโชค ทวัฒน์ธีรชัย เป็นหัวหน้าคณะทำงานด้านยุทธการ ณ กองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และเข้าร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัด อำเภอ และรอยต่อระหว่างจังหวัด รวมทั้งวางแผนการใช้อากาศยานเข้าดับไฟ และการจัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยง ณ ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่ เฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยดำเนินการโปรยน้ำดับไฟป่าจำนวน เก้า เที่ยวบิน ปริมาณน้ำ สองหมื่นเจ็ดพัน ลิตร ในพื้นที่ตำบลบ้านช้าง และตำบลแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เฮลิคอปเตอร์ เอ เอส สาม ห้าศูนย์ บี ทู กรมฝนหลวงและการบินเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการโปรยน้ำดับไฟป่าในพื้นที่ตำบลเสมิงใต้ อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ เฮลิคอปเตอร์ เอ เอส สาม ห้าศูนย์ บี ทู กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน สาม ลำ ดำเนินการโปรยน้ำดับไฟป่าในพื้นที่ตำบลโหล่งขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ อากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ของกองทัพอากาศ บินค้นหาจุดความร้อน สิบ เป้าหมายในพื้นที่อำเภอเสมิง อำเภอหางดง อำเภอแม่ออน อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอพร้าว และอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ อากาศยานไร้คนขับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ บินค้นหาจุดความร้อนและชี้แนวไฟให้กับทีมภาคพื้นดินจำนวน สาม จุดในพื้นที่ตำบลบ้านช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเก็บรถเผาจังหวัดสุโขทัยเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามตำบลนาขุนไกรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธาน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด จัดกำลังพลร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอปางมะผ้าและสถานีควบคุมไฟป่าอำเภอปางมะผ้าดำเนินการเข้าดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ามณฑลบกที่ สามสิบสาม ร่วมกับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่ สอง น้ำตกศรีสังวานหน่วยควบคุมไฟป่าภูพิงผู้นำชุมชนและประชาชนบ้านปงร่วมกันออกลาดตระเวนและควบคุมไฟป่าในพื้นที่บ้านปงยางหมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกร่วมกับส่วนราชการและผู้นำชุมชนและมูลนิธิกระจกเงาร่วมปล่อยแถวเข้าดับไฟป่าและลาดตระเวนณป่าขุนห้วยคังบ้านหลวงตำบลโหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากองพันพัฒนาที่สามร่วมกับอบตบ้านเป้าและผู้นำชุมชนลงพื้นที่ออกลาดตระเวนป้องกันไฟป่าและประชาสัมพันธ์รณรงค์การห้ามเผาให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่เจ็ดร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าจังหวัดอุบลราชธานีสำนักป้องกันและปราบปรามและควบคุมไฟป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลาดตระเวนตามเส้นทางแนวกันไฟอ่างเก็บน้ำแม่จอกหลวงตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และได้พัฒนาแนวกันไฟในเขตชุมชนบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากรมรบพิเศษที่ห้าร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานาลาดตระเวนเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานาอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่การประชุมวางแผนหาแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวนเจ็ดครั้งการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจำนวนสองครั้งการดำเนินงานควบคุมไฟป่าไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆจำนวนสามสิบเจ็ดครั้งการลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวนสิบหกครั้งการสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวนสองครั้งการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเก็บรถเผาจำนวนสองครั้ง